ครับ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยายชีกกอก
เอาติ เอ่อเว้านิทานก้อมให้ฟังต้องผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
อ่ามานิอ่ามามาฟังปู่เล่าเรื่อง
นิทาน
นิทานก้อมรอลุงป้ากลับมานะคะ
อืมนิทาน
อ่านอ้าวเอาเลย
นิทานก้อม ประวัติหนองหาน
ประวัติหนองหาน
ผาแดงกับนางไอ กับพังคีกับฮอกดอนก็ ซุมนี่มีแต่พญานาคกลับเพศมาเลย อันนี้นางไอคำสิแม่นเป็นทองคำเรา
โอ้ อ่า โอ
มีผู้บ่าวสองคน
้ บ่ อืม
ผาแดงกับนางอันกับพังคี
อ่าอ่าผู้บ่าวสองคน
เออเมืองหนองหานตะกี้มันเป็นเมืองหนองหาน
อ่า เออ
เมืองนางไอคำเราสิเป็นคำ นางคำ
นางคำ
สิแม่น เป็นทองคำบ่ล่ะ
อ่า
นางไอคำ แล้วก็ มีผู้บ่าวสองคน แย่งกัน
อ่า
ผาแดงกับนางไอ
ผาแดงกับพังคี
เออ กับพังคีแย่งแย่งนางไอคำ
อืม
แล้วก็มา อิหยังก็อธิษฐาน สิ สิได้ผู้ใด แข่งบั้งไฟคือว่านั่นน่ะ
อืม
บั้งไฟของพังคีนี่ ขึ้น ของผาแดงบ่ขึ้น
อืม
โตนห่างสูดโตนห่างเพิ่นว่า
เออ
บ้านนี้ก็ เลยอั่นผาแดงเนี่ย ฮักกันหลาย กับนางไอคำ
เออ
ก็เลย บ่อยากให้ ก็เลยพังคีก็กลับเพศเป็นกระหอกดอน ทางนี้ก็ ทางฝ่ายผาแดงก็ ก็เลย อิหยังก็หน้าหน้าผาบ่ ลูกหน้าผานี่ จุ่มยาน่อง ยิงกระหอกดอน กระหอกดอนเลยขาดใจอธิษฐาน ว่าบ่สัตย์บ่ซื่อ
อืม
ซี้นกระหอกตัวน้อยน้อยนี่ให้มันกินเบิดเมืองเบิดบ้านเบิดเมือง บ่ให้เบิดซี้นผู้ใดเอาไปอยากน้อยหลายก็เลย กระหอกตัวน้อยน้อยกระหอกดอน ก็เลยยังแต่นายแม่หม้าย
อืมเอามีเรื่องอีก
บ่ได้ไปเอานำหมู่ก็เลยมีดอนดอนสวรรค์ดอนแม่หม้ายเขาเจ้าว่า
เออ
อยู่กลางหนองหาน บ่สัตย์บ่ซื่อก็เลยอธิษฐาน ให้มันล่มจมลงเมืองอันนี้ให้มันล่มจมลงเมือง พื้นแผ่นบาดาล
เออ
ผาแดงก็เลยหุบม้าหุบนางไอใส่หลังม้าเลย
อืม
หลังม้าประกำขี่ลัดโคกลัดป่าลงพู้นแหล้วน้ำโขงตกโขงเว้ยแต่ว่าแต่สายน้ำก่ำออกแต่หนองหานลงไปมันเป็นสายน้ำก่ำตกแคมธาตุพอดีข้อยไปเห็นหม้องมันตกนี่แหละเขาว่าน้ำก่ำตก
โอ
ไปเอามันเผานำเขา
้ บ่
เขาไปซื้อมันเผาคนนำบ้านนั่นแหละเขาสู่ไปซื้อมันเผาอยู่ปากน้ำก่ำเราว่าเลยไปนำลาวไปเบิ่งปากน้ำก่ำตกก็ลัดโคกลัดป่าไปอีหลีลัดภูลัดผาไปอีหลีซื้อยันไว้ม้าประกำพาไปก็เลยว่าสายน้ำก่ำ
เออ ดอนไม้ตรง เออ เออ
โอ้ไปเมืองหนองหานก็ล่มลงแล้วก็ม้าประกำก็ได้แล่นเลยล่มนำไปเลยจั่งเป็นสายน้ำก่ำคุณนายหลวงเฮ็ดหลายย่านเดะแต่กี้บ่มีแห้งน้ำไหลแห้งๆเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ็ดซูซูเป็นย่านเป็นย่านไปในหลวงรัชกาลที่เก้าเฮ็ดตันน้ำก่ำมันเป็นระยะระยะระยะก็เลยมีน้ำเป็นระยะระยะ
เออ
เพิ่นพัฒนา
แล้วก็เลยได้นำขึ้นมาใส่เฮ็ดเกษตรนะบ่พอ
ได้น้ำใช้การเกษตรเป็นเมืองพญานาค
อะไรคะ
จมกับเพศเป็นพญานาคซุมนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นพื้นโอ้ยพื้นแผ่น
ขี้ดูแท้
จมลงเมืองเป็นเมืองพญานาคเมืองหานเมืองหนองหานเลยล่ม
กินน้ำเยอะๆลูก
จมลงพื้นแผ่นบาดาล
กินน้ำเยอะๆ
แต่ว่าเมืองสกลมันก็อยู่รอบนอกบัดนี้
กว้างเป็นกว้างบ่หนองหานบ่พอ
เออเป็นหลุมเป็นอยู่ในหลืบโอ้ไปเมืองสกลเมืองมันหลืบภูเขากับหนองหานมันสิเป็นหลืบเป็นซอก
เออ
แต่ว่ามันอยู่ในซอกเลยสังเกตเบิ่งว่าเท่านั้นแหละเรื่อง
เออ
เล่นน้ำ
แปวใหญ่มันก็หม้องใหญ่แท้มันก็น้ำโขงนั่นแหล้วมาเป็นภาพให้เราเป็นเมืองพญานาค มาแต่เวียงจันทน์พู้นแหล้ว เวียงจันทน์ล่ะเกิดก่อนหมู่ เวียงจันทน์สัตนาคนี่แหละ
โอ้
ยุคแต่เราเนี่ยเพิ่นให้ห้าพันกัป ห้าพันปี
อ่า
ยุคเมืองมนุษย์ชาวนี่ และออกจากหั้นก็สิเกิดไฟมาลัยกัลป์ไหม้โลก เบิดฮอดห้าพันปี ตะเว็นสิออกเจ็ดหน่วย เป็นไฟเป็นเผาเป็นเถ้าไปเลยเพิ่นว่า เพิ่นเว้าพื้นไว้
เออ
สิหลายกัปมันก็สองพันกว่าหนึ่งเนาะ ว่าไปค่อนแล้ว เออ คันออกเจ็ดหน่วย <laughs> โอ้ บ่เหลือแล้วแต่หน่วยเดียวก็พอแรงนอน
หอน
<laughs> ก็เลยออกเจ็ดหน่วย
เนาะอันเราเขาเราเล่านิทานมาน่ะเนาะ
แต่ แต่เราเนี่ยมันเกิดมา มาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมา มาใช้กรรมเดะ สังเกตเบิ่ง
บ่
เออ เพราะว่าเพิ่นเทศน์มา
อืม เออ
หลายยุคหลายสมัย เป็นแสนปีล้านปี
อืม
อุ้ย เว้าพิลึกไปเกินเหลือเชื่อ อืม
เออ
ยุคแต่เรายุคมาใช้ชาติใช้กรรม
อืม
แต่ว่าให้ถือศีลเอาไป
บ่
บ่ให้
ซื้อครีมแต่ตอนใด
ตั๋วบ่ให้ตีนสั่นมือฮี
คือลองซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ตอนนี้ซื้ออันนั้น
รักพ่อแม่พี่ป้าน้าสาวเนี่ยบ่ได้เพิ่นเกลียดเพิ่นชัง
แล้วก็ว่าครีมมันแนวนั้นแนวนี้
รักหลวงรักรัฐใครอยู่เอาไป รักรัฐบาล
เออ
รักหลวงรักรัฐ แต่เพิ่นว่าแต่กี้มันก็แล้วต้มเหล้าขายแต่กี้ ปลูกชาขาย
เออ
ต้มเหล้าขาย
อืม
รักหลวง
อืม
รักพ่อแม่พี่ป้าน้าสาวนี่มันเกลียดหลาย คนชังหลายเขาสาปแช่ง แต่ว่าผู้มีศีลผู้บ่มีศีลเอาไป
อืม
ผู้ลางคนบ่ย้านศีลเดะ
เออ
เอาไป เจ้าหัวผัวเพิ่นก็ได้ ไม้งิ้วหนามก็ว่ามันหลุยแล้วคนตีนหลายเพิ่นว่า
หาวเป็นแท้
แปลงเพิ่นแปลง
หาวเป็นแท้
เออ
หนทางไปนรก ไปนรกนี่ฮ้วย แปลนคือกันกับลาดยาง หนทางลาดยาง
บ่
หนทางไปสวรรค์นี่รกคือไทเจ้าขึ้นภูนี่แหละ ให้ว่าบูไปว่าไป
เกือบสิบ่รอดเมื่อวาน
<laughs> ขึ้นภูทางไปสวรรค์นั่นนะ
เออ
โอ้ เพิ่นว่า
ว่าหก
สิปืดไป ลอดไป หื้อไป
อ่าแม่นอ่าขอบคุณ